เดี๋ยวโบเดี๋ยวก่อนเราจะพับเพียบเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปรวมก่อนนะแต่ทุกครั้งเนี่ยทุกคนจะเป็นคนถ่ายรูปโบใช่ไหมวันนี้ขอโบเป็นตากล้องเองนะ ข้างหน้านี่เป็นพวกขี้อายค่ะคนอื่นเนี่ยตกใจนะคะพวกข้างหน้านี่ปกติขี้อายมากรวมกัน 2,000 อายุ <laughs> อุ้ย อุ้ย ขอแบบยิ้มหวานๆที่สุดในชีวิตเลยนะอุ้ยฝั่งนี้ไม่ติดเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะเราจะได้แน่นแฟ้น ปรองดองสามัคคีพวกเราต่างมาช่วยเดี๋ยวขอเทสกันนะอุ้ยทำไมมันไม่โฟกัส ไฮโซอ่ะ มาอุ้ยมีปลาโลมาเกยตื้นอยู่ข้างหน้าด้วยว่ะ เจ๊กิ่งบอกให้พูดเขาไม่ได้พูดนะ 1 2 3ยิ้มหวานเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ขอโฟกัสกัน1 2 3เฮ้ย จะได้ไหม น่าจะได้แล้วล่ะไม่รู้ชัดไหมอ่ะ ไม่เอา แฮงกิ้งมันแบบว่าเดี๋ยวเยาวชนทำเป็นแบบอย่างเห็นบางคนเข้ามาใน Facebook แล้วบอกทำเลียนแบบ 3นักเรียนเตรียมตัว กราบ รักนะ วางอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่มาวันนี้นะคะแล้วก็กลับบ้านกัน อย่างดีนะหวังว่าครั้งหน้าจะมากันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่ ตกลงเรายังจะพับเพียบไทยแลนด์กันอยู่ปะอยากว่าทำไหม ขอยืมกล้อง โอเคคุณแม่ คะ นี้ได้ไหมจะได้ไม่บัง พับเพียบไทยแลนด์แบบนี้โดนด่าจ้า โบหันหน้าด้านนี้ อ๋อ อ้าว แล้วเราไม่เข้าใจแล้วเราจะพับเพียบยังไงอ่ะแล้วฝั่งนี้อ่ะ งงมากไม่เข้าใจอ่ะ ช่างมันเถอะไม่ต้องทำแล้วล่ะโอเคถ่ายอย่างนี้ก็ถ่ายไป ไม่ถ่าย
ไปเลยไปเลย
เย้
เย้ มาเข้ามาเย้ ไม่ใช่ อินเซ ไทยแลนด์นั่น อ้าวเอาเฮหน่อยเฮฮาหน่อยนะเจนนะ
ขอวิดีโออีกทีนะครับ
ครับ
นับสามเฮนะครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
แต่อันนั้นอะ cancel เดี๋ยวไว้สั่ง เดี๋ยวต้องเอา L
ให้น้องใช่ไหม แกงนักซิ่งนี่นา แกงนักซิ่ง